ใช้ไม้เท้าค้ำยันเรา
เหรอ
ถึงจะเดินได้ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอพี่
ครับ
โอ้โหสุดยอดนี่วันนี้พี่เขาได้คุยกับเราแบบชัดๆนะครับเพราะวันนี้พี่เขาเพิ่งมาส่งผักนะรถผักมันอยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูมาส่งผักทุกทุกวันตอนนี้อาจารย์บรรเวศก็มาจัดประชุมตรงนี้พอดีพอจะประชุมเสร็จพี่ก็เข้ามาขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสดๆเลยวันนี้นะนิ้วมันเป็นไงนะ
หยิกอยู่อย่างเงี้ย
มันหงิกอยู่งี้เลย
ครับงั้นนั้นทำอย่างนี้ผมลงรถก็ เดิน เก่ง
<laughs>
ก็กินหลังจากยี่สิบนาทีก็ เริ่มมืดมืดมืดคลายออกคลายออกเหยียดขาได้ก็ วิ่งได้เลยทีนี้ <laughs> เดินได้
เอ อเหยียดขาได้วิ่งได้เลยเดินได้เลย
ครับ
แล้วแล้วคนที่บ้านตกใจไหม
ตกใจ
ตกใจมากเลย
เขาวางไปกินอะไรมาปกติมึงเดินไม่ได้
เออ
ผมเลยบอกกินกาแฟ
แล้วแม่ว่าไงบ้าง
แม่เขาก็ดีใจ
เหรอ
โอ้ยหายแล้วไปกินยาแล้วยาเทวดากาแฟมา <laughs> สุดยอดเลย
<laughs> ยาเทวดากาแฟ
ครับ
โอ้โหเบลเบลโซ่ขอนี้ได้ไหม
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากกาแฟเบลโซ่เรานะ
ครับ
เยี่ยมเลยนะพี่นะ
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่มากนะครับ
ขอบคุณกาแฟครับ <laughs> ขอบคุณกาแฟที่ทำให้หาย
ขอบคุณใครนะครับ ขอบคุณกาแฟเบลโซ่
<laughs> ครับขอบคุณกาแฟเบลโต้ครับ
กาแฟ โอเคขอบคุณครับ